หลายคนเนี่ยถามครูก้อยว่าครูก้อยครับในวันที่เราใส่ตัวอ่อนมาแล้วเนี่ยบางคนก็บอกว่าตอนนอนอ่ะใส่ถุงเท้า พยายาม keep warm ใส่ถุงเท้าอะไรอย่างนี้นะคะหรือบางคนบอกว่าไม่ต้องอาบน้ำไม่ต้องอาบน้ำนะคะใส่ตัวอ่อนแล้วก็ไม่ต้องอาบน้ำไม่ต้องสระผมนะหรือเราควรจะเปิดแอร์กี่องศาดีคะหรือว่าไม่ต้องเปิดแอร์หรือว่าเปิดแต่พัดลม detail เล็กๆน้อยๆซึ่งบางทีคุณแม่ก็ไม่อยากพลาดใช่ไหมคะก็เลยมาสอบถามครูก้อยมันก็ไม่ใช่เรื่องขำนะคะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องตลกอันนี้ไม่ใช่เรื่องขำนะครูก้อยบอกเลยว่า คนมีลูกยากอ่ะ 1% 0.5% ก็มีความหมายนะเพราะฉะนั้นกว่าที่เขาจะใส่ตัวอ่อนได้อ่ะเขาต้องบำรุงไข่กระตุ้นไข่เก็บไข่บางคนหลายรอบมากเลยไข่น้อยไง กว่าจะได้ไข่กว่าไข่ผสมแล้วมันจะถึง blastocyst บางคนไม่เคยถึง blastocyst เลยก็ไม่ได้ใส่ตัวอ่อน บางคนถึง blastocyst ก็คัดไม่ผ่านเลยก็ยังไม่ได้ใส่ตัวอ่อนบางคนก็ใส่ตัวอ่อนแล้วหลายรอบไม่ติดเพราะฉะนั้นคนที่เขาถึงจุดที่ผ่านการจะใส่ตัวอ่อนแล้วอ่ะเขาฝ่าฟันเรื่องของไข่มาเนี่ยประมาณ 60-70% แล้วเขาก็ไม่ได้อยากพลาดเรื่องการใส่ตัวอ่อนเพราะฉะนั้นเทคนิคเล็กๆน้อยๆตรงเนี้ยคุณแม่ก็เลยถามครูก้อยก็เลยจะตอบให้ฟังครูก้อยแนะนำแบบนี้นะคะว่า เวลาเราใส่ตัวอ่อนมาการนอนใส่ถุงเท้าหรือไม่ใส่ถุงเท้าอ่ะไม่ใช่ key to success อ่ะพูดกันง่ายๆก่อนถ้าไม่ใส่ถุงเท้าก็เลยไม่ติดลูกหรือเปล่าเพราะว่ามีคนแชร์กันว่าเขาใส่ถุงเท้าอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ key to success ครูก้อยก็ไม่ได้ใส่ถุงเท้าตอนที่ติดน้องเมดาเอาเป็นว่าเราต้องมาดูพิจารณาว่าฤดูนั้นที่เราใส่ตัวอ่อนคือฤดูอะไรถ้ามันเป็นฤดูร้อนคือมันร้อนมากตอนนี้ร้อนจะบ้าคลั่งอยู่เนี่ยแม่แล้วแม่มาใส่ถุงเท้า <laughs> ใส่ถุงเท้านอนแล้วมันทำให้แม่รู้สึกร้อนรู้สึกเหงื่อออกที่ปลายนิ้วแล้วก็รู้สึกหงุดหงิดรำคาญอันนั้นก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นการจะใส่ถุงเท้าหรือไม่ใส่ถุงเท้ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรารู้สึกหนาวหรือว่าไม่รู้สึกหนาวถ้าเรารู้สึกว่าเราหนาวเราก็ใส่ถ้าเรารู้สึกว่าเราร้อนเราก็ถอดพูดง่ายๆก็คือทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสบาย Key to success ไม่ใช่การใส่ถุงเท้าหลังใส่ตัวอ่อนแล้วเป็นการประสบความสำเร็จโอเคไหมเพราะถ้าอากาศร้อนแบบนี้ก็ไม่ต้องใส่นะจ๊ะหรือว่าควรจะเปิดแอร์อุณหภูมิเท่าไหร่คือจริงๆเนี่ยคนบ้านที่มีแอร์เนี่ยนะคะมันก็จะ control temperature อยู่แล้วคืออุณหภูมิมันถูก control โดยการเปิดแอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยอุณหภูมิภายนอกเนี่ยมันจะร้อนกี่องศาข้างนอกจะ40องศาแต่ว่าภายในบ้านของแม่แม่มีแอร์แม่ก็เปิดแอร์25องศาก็เท่ากับว่าแม่อยู่ในอุณหภูมิ25องศาอยู่ตลอดอยู่แล้วไม่ได้เกี่ยวกับภายนอกเพราะว่าเวลาเราใส่ตัวอ่อนเราก็ไม่ได้เดินออกไปข้างนอกนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีแอร์เราก็เปิดแอร์25องศา26องศาตามปกตินะคะเป็นอุณหภูมิห้องนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดแอร์ให้ warm ขึ้นนะคะบางทีมันทำให้เราร้อนเหงื่อแตกแล้วก็ รู้สึกไม่สบายตัว มันก็จะกลายเป็นอารมณ์หงุดหงิด คราวนี้พออารมณ์หงุดหงิดมันก็จะส่งผลต่อการหลั่งคอร์ติซอลในสมอง เมื่อคุณแม่หงุดหงิดไม่สบายตัวนะคะ มันก็จะเกิดความเครียดโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจอะเป็นความเครียดแฝงที่มาจากความร้อนหรือมาจากความหงุดหงิดอะพอปล่อยฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมา มันคือฮอร์โมนแห่งความเครียด ฮอร์โมนตัวนี้มีผลชัดเจนว่าส่งผลให้ตัวอ่อนฝังตัวไม่สำเร็จนะคะ เป็นผู้หญิงที่ใส่ตัวอ่อนไปแล้วคุณหมอก็จะสั่งเลยนะคะว่าอย่าเครียดนะ อย่าเครียดนั่นก็เพราะว่าเขาไม่ให้มันหลั่งคอร์ติซอล อย่านอนดึกนะ เพราะว่าการนอนดึกก็ส่งผลให้สมองหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลนะคะ เพราะฉะนั้นห้ามเครียดห้ามนอนดึกนะคะ แล้วก็บางคนก็บอกว่าไม่ต้องอาบน้ำไหมสระผมได้ไหมครูก้อยแนะนำว่าก่อนที่เราจะใส่ตัวอ่อนน่ะคุณแม่ก็ไปเคลียร์ผมตัวเองนิดนึงนะสักรอบหนึ่งคือให้มันสั้นนิดนึงคือไม่จำเป็นต้องว่าจากคนผมยาวมาทำเป็นคนผมซอยผมสั้นเลยบางทีก็เสียลุคใช่ไหมเพราะอะไรคะเพราะว่าถ้าเราสระผมนะคะมันจะได้ไม่ต้องกินเวลาในการที่จะรอผมแห้งหรือว่าเป่าให้ผมแห้ง ซึ่งบางทีพอเราผมยาวมากอะค่ะแล้วเราเป่าผมไม่แห้ง หรือว่าเรานอนทั้งที่แบบด้านในผมเรายังเปียกมันอาจจะทำให้เราเนี่ยไม่สบายได้ แล้วก็พอวันที่เราจะไปใส่ตัวอ่อนนะเราก็จะไม่ใช้พวกน้ำหอมหรือว่าอะไรพวกที่มันมีกลิ่นหอมนะคะ เพราะว่าตัวอ่อนมัน sensitive มากๆ ตัวอ่อนมันถูกเอาออกมาจากตู้แช่นะเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็มาใส่ในหลอดแล้วถึงจะใส่ให้เราเนี่ยเพราะฉะนั้นจะไม่มีพวกน้ำหอมครีม อะไรต่างๆที่มีกลิ่นหอมหรือฉีดสเปรย์ฉีดผม เพราะฉะนั้นวันนั้นน่ะที่เราจะไปใส่ตัวอ่อนนะคะตอนเช้าที่หมอนัดอาบน้ำเปล่าเลยสบู่อะไรก็ไม่ต้องทาคือทำมาตั้งแต่เมื่อคืนให้เรียบร้อยพอตอนเช้าเราก็ไม่ได้สัมผัสอะไรสกปรกนี่เราก็อาบน้ำเปล่าไปเลยพอกลับมาเราก็ไม่ต้องสระอยู่แล้ว ซึ่งเราอ่ะควรจะนอนเนี่ยนะคะให้ตัวอ่อนเนี่ยเข้าฝังตัวเต็มที่ที่ครูก้อยบอกว่าเรานอนไม่ต้องออกจากบ้านนะคะสักประมาณ5วันถ้า7วันได้เนี่ยจะดีมาก แต่ว่าบางคนเกี่ยวกับการลางานอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะก็โอเคเต็มที่5วันทำไมถึงต้องบอกว่าขอเอาไว้5วันเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเวลาหมอเอาตัวอ่อนมาใส่ให้แม่เนี่ยมันเป็นตัวอ่อนระยะ blast ใช่ไหมคะก็คือตัวอ่อนที่เลี้ยงมา5วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอ่อนที่เลี้ยงมา5วันบางเคสเนี่ยยังไม่ใช่ในระยะที่มันอยู่ในระยะ hatching นะคะคือไม่ใช่ระยะ hatching blastocyst นะคะนี่ค่ะคือตัวอ่อนระยะ hatch ระยะ hatching blastocyst นะคะ คือมันออกจากเปลือกไข่อะค่ะ นะคะนี่คือตัวอ่อนนะคะออกจากเปลือกนี่คือเปลือกไข่คือบางคนน่ะพอตัวอ่อนของเขา day 5มัน hatch แล้วคือมันเจาะเร็ว แต่บางคนเนี่ยมันไป hatch ตอนที่ใส่ไปแล้ววันหนึ่งแล้วพรุ่งนี้มันถึงจะ hatching มันถึงจะเจาะเปลือกแล้วฝังแต่บางคนมัน hatching มาตั้งแต่ที่หมอ freeze อ่ะอันนี้จะฝังเร็วกว่าคราวนี้พอเราใส่ตัวอ่อนมาแล้วเราก็ไม่สระผมแล้วเพราะว่าเราสระ5วันนั้นเราก็ไม่ต้องสระก็ได้หรือบางคนที่เป็นคนที่ผมมันเหนียวอะไรแบบเนี้ยก็สระได้นะคะก็คือครูก็อยากให้เราอ่ะมีเก้าอี้นั่งในห้องน้ำอ่ะเอาเก้าอี้ที่ฐานมันแน่นๆหน่อยอ่ะตั้งไว้ที่ห้องน้ำบางทีเราอาบน้ำถ้าเราสระผมมันจะนานเรายืนนานเกินไปเนี่ยท้องเราก็จะเกร็งถ้าเรานั่งอาบน้ำมันก็โอเคนะคะ แล้วก็อาบน้ำได้ไหมคะ หลังใส่ตัวอ่อนอาบน้ำได้นะ โดยเฉพาะหน้าร้อนนะแม่อาบได้เลย เพราะว่ายิ่งเราร้อนมันก็จะยิ่งไม่ work นะคะ อาบน้ำอุณหภูมิเท่าไหร่คะครูก้อย ปกติถ้าแม่เป็นคนอาบน้ำอุ่น แม่ก็อาบน้ำอุ่นได้เลย เพราะว่าเราไม่อาบน้ำร้อนอยู่แล้วถูกไหมคะ เราจะอาบน้ำอุ่น อุณหภูมิก็คือพออุ่นๆที่จะทำให้เราไม่รู้สึกหนาว เพราะว่าถ้าเรารู้สึกหนาวสั่นจนกระทั่งขนเราลุกอะแสดงว่ามดลูกเราก็เกร็งเหมือนกัน เพราะว่ากล้ามเนื้อผิวหนังอะไรทุกอย่างเราจะหดตัวตอนที่เรารู้สึกหนาว ไม่ใช่ว่าจะคลายร้อนแล้วก็อาบน้ำเย็นเลยอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่ เราสามารถที่จะ adjust ใช่ไหมคะ control อุณหภูมิของเครื่องปรับน้ำอุ่นของเราได้ ซึ่งเราเคยอาบน้ำอุ่นประมาณไหนที่เราสบายต้องไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ เราก็ปรับอุณหภูมิอยู่ที่เท่านั้น เพราะฉะนั้นอากาศร้อนหรืออากาศไม่ร้อน เราอยู่ในห้องแอร์ที่อุณหภูมิ25องศา มันก็คืออุณหภูมิเดิมของเรา เราอยู่ในการอาบน้ำอุ่นที่อุณหภูมิเดิม มันก็คืออุณหภูมิเดิมของเรา มันก็จะไม่ได้เกี่ยวกับสภาวะแวดล้อม